สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องใบเสนอราคานะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เมนูนะครับ หาคำว่าใบเสนอราคาครับ จากนั้นคลิกเข้าไป กดเพิ่มครับ จากนั้นกดตรงไม่ระบุนะครับ เพื่อเพิ่มลูกค้า จากนั้นกดเพิ่มสินค้านะครับ เลือกสินค้าที่ต้องการนะครับ จากนั้นกดเพิ่ม จากนั้นกดย้อนกลับนะครับ จะออกมาตรงหน้านี้เหมือนเดิมครับ ส่วนลดเราสามารถใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ จากนั้นกำหนดส่งเราสามารถเปลี่ยนวันที่ก็ได้นะครับ ครั้งนี้เราจะไม่เปลี่ยนนะครับ บรรทัดต่อมายืนราคาถึงวันที่เราจะให้สินค้านี้ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนข้างล่างกำหนดเครดิตเทอมล่วงหน้าเราสามารถเลือกจำนวนได้นะครับ หรือไม่ระบุก็ได้ ครั้งนี้เราจะใส่ 15 วันนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูก เสร็จแล้วครับ